ปึ๊บมาเริ่มมาติดเลยมาเฮ้ยไก่แตก บ้าน่ะ
คำเตือน อย่าดูถ้าคุณมีภาระทางการเงิน เพราะคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้เรากลับมาในเกมแปะแมวอีกแล้วนะครับผมแมวนำโชควันนี้เรามาทุน100นะครับ เราจะเก็บทุนให้ถึง 1,000 เราค่อยไปต่อแบบไลฟ์สด 1,000 กันนะครับผมเล่นกันยาวๆนะครับ <laughs> เอาละ กดได้รอบหนึ่งเนาะ 2.5 โอเคช่างมันกดอีกสักรอบแล้วกัน ไป ปึ๊บมาเริ่มมาติดเลยมาเฮ้ย ฮัลโหลติดเลยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะครับท่านผู้ชมเรื่องมันก็ติดเลย เฮ้ยเกินไปอย่างจริงเกินไปติดเลยอ่ะ ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยเว้ย <laughs> เรื่องมันก็ติดอย่างนี้ก็อุ้ยดวงดีวันนี้ฉันวันนี้วันของผมนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์ subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งกันด้วยล่ะโอเคป่ะ เฮ้ยติดเลยเหรอโอ้ยดีเกินนะ เสียไปแค่อะไรอ่ะ5 บาทเองเฮ้ยเสียไป5 บาทเองอ่ะโอ้โห ติดแล้วครับท่านผู้ชมไม่ดีจริงๆ เฮ้ยไก่แตก บ้าน่ะ บ้าน่ะไก่แตก โอ้ย เริ่มมาก็ติดบอกไก่แตกด้วยโอ้ my god ดีดีจัดๆนะฮะท่านผู้ชมสุดยอด เล่นไม่ถึงนาทีเนี่ยยังไม่ถึงนาทีต่อนาทีกว่าๆเองอ่ะโอ้โห นาทีไม่ถึงนาทีนี้คือแตกแล้วโอ้โห วันนี้ดวงดีจัดลองเล่นกันดูนะครับผมได้ประมาณ เที่ยงอะผมเล่นเที่ยง วันนี้ลองเปลี่ยนเวลามาเล่นใหม่เฮ้ยเที่ยงก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ คลิปผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมเตือนแล้วนะไว้ก่อนเนาะ300แล้วฮะดูสิแต่มันติด 2.5 มันได้น้อยมันก็ได้น้อยนะ 2.5 แต่ เมื่อเทียบกับเราเสียไปแค่5 บาทเราก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่อะไร เอาละซิจะได้เบ็ดเสร็จที่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม เฮ้ย พระเจ้า 2.5 ติด นี่เริ่มมันก็ติดเลยยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลยเนี่ย <laughs> โอ้กระตุกกระตุกกระตุก โอ้โหโอ้374นะครับ หักไปก็โอ้โห.80เอ้ยโอ้โห กำไรเน้นๆหน่อๆนะครับผมท่านผู้ชมเล่นแล้วก็อย่าโลภกันล่ะอุ้ย400กว่า มาเที่ยวเรียนต้องแพ้รานะครับมาราไปก่อนขอบคุณครับ